เอาตรงผมไม่อยากให้ทุกคนเครียด ผมไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสผมไม่อยากให้ทุกคน ไปอยู่ในพะวงของของการดราม่าเข้า TikTok ก็อยากจะให้เข้าหาแต่ความความสุขเข้าหาแต่เสียงหัวเราะ เข้ามา ไอ จี ก็เข้ามาดูรูปสวยๆที่ปายโพสต์นุกโพสต์หรือทุกคนในบ้านสิงห์โพสต์เขาไปเบิ้ง story หลายๆอย่างเขาไปเบิ้ง Facebook ก็เขาไปกดไลค์กดแชร์เพลงฟังเพลงม่วนๆมีความสุขหลายๆอย่าไปหาซีเรียสครับพี่น้องเรายิ่ง เรายิ่งคอยตามหรือเรายิ่งซีเรียสหรือเรายิ่งดราม่าอะไรเอาเขาห้างจิตใจครับ หัวใส่โหลดพี่น้องเหมือนซาซ้ำดราม่าซื่อ ข่อยยังถือมาเบิดชีวิตเบิดเอ้ตั้งแต่เขาวงการมาพุ่น จนฮอดซุมื้อนี่ ยังถือดราม่าคือเขา ภาษาซ้ำดราม่าครับ เขามาโหลดแต่เฮาอย่าไปสนใจ ว่าแต่พวกเราจับมือกันแน่นเหนียว คือไม่ต้องห่วงหรอกนุกอยู่ข้างปายอยู่แล้วปายก็อยู่ข้างนุกอยู่แล้วบ้านสิงห์พวกเราอยู่ข้างอยู่น้ำกันอยู่แล้วบ่ปล่อยมือกันอยู่แล้ว ขอแค่ FC ขอแค่ FC พวกเราเหนียวแน่นแค่นั้นจบทุกอย่างจบเชื่อมั่นว่าทุกคนจะจับมือกันแน่นเหนียว อย่าไปซีเรียสครับสู้ๆนะครับต่อจากนี้ ผมคิดว่ามันจะมีอะไรอีกมากมายจะมีอะไรอีกหลายๆเรื่องราวขึ้นมาเพราะว่าคนรัก ก็มี คนที่ไม่รักก็มีคนที่อิจฉาก็มีอะไรหลายๆอย่างเนี้ยอย่าไปซีเรียสนุกธนดลในชีวิตนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น พี่ๆเหมือนกันเราผ่านกันมาเยอะแล้วเราจับมือกันมา นานมากแล้วนะตั้งแต่พวกเรารู้จักแล้วก็ร่วมลงเรือลำเดียวกัน อย่าไปกลัวอะไรว่ามียังไม่เห็นในสามารถที่ให้เขาตายได้หรอกต่อจากนี้ เสียผมโหลดพี่น้อง เสียผมนี่นี่ มันอยู่ที่นี่ ใจนี่ ใจเรามันหนึ่งเดียวกันฮะ นี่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 หัวนมนี่เห็นมั้งหัวนมนี่ ใจเรามันหนึ่งเดียวกันครับพี่ใจเรามันหนึ่งเดียวกันได้รอยยิ้มจากพี่ FC ก็ มีความสุขแล้ว ไม่ต้องการอะไรมากมาย คือ FC ทุกคนทำให้นุกธนดลป้ายปายโอริโอและทุกคนมีวันนี้ได้ FC ทำให้นุกธนดลป้ายปายโอริโอและทุกคนประสบผลสำเร็จขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น พวกเราก็ไม่มีสิ่งของแพงๆ พวกเราไม่มีสิ่งของแพงๆไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกหรืออะไรต่างๆนานาให้นอกจากกำลังใจและรอยยิ้มเสียงหัวเราะ สิ่งนี้ที่พวกเราเอากลับคืนให้ทุกคนได้ สู่มันโหลดพี่น้องสู่มันโหลด สู่มันโหลด ฟาดให้ตายเรียบจริงๆเราไม่ต้องไปฟาดเขาหรอกครับพี่เราไม่ต้องฟาดเขาหรอก แค่เราทุกคนพวกเรามีความสุขกันทุกวันเนี่ยเขาก็ บ่มีบ่มีกระจิกกระใจที่อยู่แล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องไปฟาดไม่จำเป็นต้อง ไปทำตัวที่ ที่ไม่น่ารัก เรายิ่งเขาทำนี้เรายิ่งทำตัวน่ารักแล้วเรายิ่งทำตัว แล้วเรายิ่งแบบพูดคุยกันดีขึ้นอะไรประมาณนี้รักกันมากขึ้นเนี่ย สุดยอด